ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการคัดเลือก ทีมชาติ นะที่เราจะต้องการ ผู้ชายหกคนผู้หญิงสี่คน ก็ตอนนี้ก็ สูสีสูสีกันนะครับแต่ว่า ด้วยสภาวะสนามมันลมแรง สกอร์อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ เพื่อจะเตรียมตัวไป ปีหน้าจะมี ซีเกม เอเชียนเกม เอเชียนยูธเกม นะฮะ แล้วก็มี World Team ซึ่งปีหน้ามีการแข่งขันเยอะ เราพยายามหานักกอล์ฟ ที่คิดว่าดีที่สุด แล้วก็มาเคี่ยวกันอีกทีหนึ่งสำหรับหลังจาก คัดทีมชาติเสร็จไปแล้ว ก็คิดว่าคงจะได้ ตัวดีๆมา แต่ ถ้าเราได้ไม่ดีบางทีเราต้องเชิญนักกอล์ฟที่อยู่ต่างประเทศ ที่จะมาช่วยประเทศในทำซีเกมให้ได้นะครับลองดูอีกทีหนึ่ง ระบบของทีมชาติเรานะตอนนี้ได้ครบปั๊บเราจะต้องเก็บตัวอีก เจ็ดครั้ง นะเจ็ดครั้งเพื่อจะหา คนที่ดีที่สุดที่จะไปเป็นตัวแทนของเรา นะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะต้องไปเก็บตัวเดือน มกรา เนี่ยเราก็จะเก็บตัว สำหรับซีเกมนะเราก็คิดว่า เราจะเอาให้ได้เหรียญทองมากที่สุด คือสี่เหรียญ แต่ตอนนี้ก็คือปัญหาว่าประเทศอื่นเขาก็นำเขาก็ดีนะเขานำนักกอล์ฟที่ไปเรียนต่างชาติมา ไปเรียนต่างประเทศ โดยเฉพาะที่อเมริกามาเยอะอินโดนีเซียมาเลฟิลิปปินส์ เขาจะมีนักกอล์ฟที่ไปเรียนต่างประเทศมาแต่ของเราเนี่ยจะเอา ที่อยู่ในเมืองไทยเราคิดว่าเราก็พอจะสู้ได้นะเดือนพฤษภาซีเกมก็คง ก็สนุกปีนี้นะเราก็คิดว่าเราคงทำรักษาแชมป์ ได้